Rabbit Shopping เพื่อนซี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขา เจออุ้ย จริงดีแล้วครับผมอยากเจอบ่อยๆครับ
อ๋อ
ทีๆเลย
หล่อขึ้นนะนะ
ผมแพ้อาหารทะเลครับ
อุ้ยเหมือนกันเลยฉันก็แพ้อาหารทะเล
จริงเหรอเห็นไหมล่ะเออเดี๋ยวมันก็หาย
ขึ้นเป็นตุ่มๆเลย
<laughs> ตุ่มๆแบบอาหารทะเลที่ชื่อลีลีอะไรนะเฮ้ย
อะไรนะ
มีแต่คนแพ้อาหารทะเล
ไป
พี่ออฟโรดครับ
ครับ
ออกมาปกป้อง น่ารักมากเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าพี่ต้าห์อู๋เขาให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานแล้ว
อ๋อ
ทำไมถึงมันเกิดอะไรขึ้นพี่เราโดน action ยังไง reaction ยังไงทำไมถึงแบบอยากออกมาปกป้อง
คือเราอยู่กับเขามานาน เรารู้ว่าเขาอะรู้สึกยังไง แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เขาด้วย มันคือหลาย ๆ อย่างที่ ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าทำไมยัง ผมผมไม่ไม่ได้ ผมไม่ได้ judge แล้วกันเขามีสิทธิ์ที่จะคิดได้ แต่ผมแค่รู้สึกว่าการที่เขาคิดแล้วมาทำให้คนอื่นต้องเป็นทุกข์เนี่ย ผมว่าไม่ควรทำผมรู้สึกว่ามันควรจะเก็บไว้แล้วก็ เก็บไว้ในใจแล้วก็อย่าทำร้ายกันเลยอะไรเงี้ยครับ ดีกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกวันนี้ครับ มันเป็นยุคของการทุกคนรักตัวเอง ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำของการที่คนหนึ่งได้รักตัวเอง แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจหรือตัวเองแบบรู้สึกดูดีขึ้น นั่นแหละครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเสียหายเลยก็แค่รู้สึกว่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องพิมพ์อะไรออกมา
แสดงว่าพี่ต้าห์อู๋โดนกระแสในแง่ลบบ่อยแล้วก็มันมี feedback มาหาเราเราก็เลยอยากจะที่จะแบบ reaction กับเรื่องนี้ออกไปใช่ไหม
เราอยู่กับเขาเรารู้สึกเราไม่อยากเขาเป็นหนึ่งคนที่ผมรักมากๆแล้วผมไม่อยากให้เขาต้องเสียใจ ผมรู้สึกว่าการที่ผมพิมพ์อะไรออกไป ผมรู้สึกว่าผมได้พูดแล้วผมรู้สึกสบายใจแล้วอย่างน้อย ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมทำออกไปจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นบ้างไหมแต่ผมรู้สึกว่า อย่างน้อยผมได้ปกป้องเขา มันเป็นความรู้สึกที่ผมก็รู้สึกดีด้วยเหมือนกัน
ตอนที่หนูพิมพ์มีปรึกษากันปะ
ไม่
ผมไม่รู้เรื่องเลย
เขาไม่รู้เรื่อง
เพราะว่า
แสดงว่าแสดงว่าออฟโรดเข้าไปเห็นคอมเมนต์เห็นแบบในโซเชียลเองใช่ไหม
ด้วยแล้วผมทำงานด้วยกันด้วย แล้วผมรู้เลยว่าความรู้สึกของเขาเป็นแบบไหน เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราเลยรู้ว่า เออพี่อู๋เขา เขาแค่เขารู้สึกแย่ แล้วผมรู้สึกว่าลึกๆแล้วเขาต้องการการปกป้องเหมือนกัน ผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำหน้าที่ตรงนี้ด้วย
เห็นต้าห์อู๋บอกว่าก่อนที่จะไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยมีมาปรึกษามีแบบคือเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเขาจะไปขอพรไม่ได้เอออะไรอย่างเงี้ยถึงได้อันเนี้ยมาอะไรอย่างเงี้ยเขา
อ๋อเหรอ หรอเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ
รู้หมด
เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
<laughs>
เขาชวน
ท่านประทานมา
อ่า
เขาชวนผมไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
หรอ
ใช่แบบเผื่อแบบเขาแบบ
เพื่อว่าเราจะเป็นแนวในการขอพรบ้างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าอุ้ยแต่เขาจะขออะไรอีกครับพระเจ้าประทานมาตั้งแต่เกิดคลอดออกมาก็หน้านี้
อ่ะ อ๋อ
ไม่ให้เขาให้เรารู้สึกว่าไปไปดูแลไปดูแล
แล้ว
แต่ว่าเราตอนนั้นเราเราโอ้โหคิวไม่ได้จริงๆเพราะช่วงนั้นผมติดถ่ายซีรีส์ด้วย
ในซีรีส์ใช่
ใช่มุยเฟยอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอาจจะไปไม่ได้ แต่ว่าเสียดายเหมือนกันเพราะผมก็อยากไปเหมือนกัน แต่เขามีโทรมาขิงนะโทรมาขิงนี่รถพี่อยู่ตรงแบบว่าแม่น้ำที่เราเคยมาถ่ายด้วยกัน
เออ อ่า
มา
เลยอะไรอย่างงี้
อ่า
แล้วไปคนเดียว แล้วก็ปั่นจักรยานแล้วก็ถือเนี่ยเซลฟี่อยู่อย่างนี้เลยให้
เซลฟี่
เราต้องเดินเราต้องเดินเยอะเดินเยอะ
ดูเนี่ย
อ่า
หน่อยเขาว่ากันว่า
มันอ่ามันจะได้ช่วยเนาะลดบวม
ฮะไม่ใช
ผม
ไม่ใช่
่
ผมก็ลุ้นนะ เพราะว่าตอนนั้นแบตเขาจะหมดเขาจะชอบโทรมาเวลาแบตเขาใกล้จะหมด
เออ
แล้วเขาแบบตามหา power bank แล้วตอนนั้นผมก็กำลังจะถ่ายเข้าเข้าซีนต่อแล้ว
อ่าอ่า
ก็เลยแบบเป็นห่วงว่า เออ แล้วสรุปเขาหาหาที่ชาร์จแบตได้หรือเปล่านะ
ยังไง เขา
เออ
เราเราส่งมาให้ดูคนแรกเลยไหมพอแบบอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ส่งนะครับก็ก็ทอถาม
คอเลย
อ่
ว่าเป็นไงคือ
อ๋อ
า
เราไปตัดผมมาอันแรกอ่ะอันแรกเลยอัน
ก็ เออ
อ่า
ไปทำดาวเพิ่ม
แรกเลย
อันแรกเรา
มาที่เธอ
ตั้งแต่
เออ
บอก
ตั้งแต่ตัดผมมาผมก็ไม่ถ่ายรูปอีกเลย
เอ
อ๋อ
อ
ใช่เพราะว่าเราเป็นคนหัวรีบ
อ่าอ่า
มันอาจจะไม่เหมาะกับการดาวเพิ่ม
เออ
อ๋อ
ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าดาวเพิ่มจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วเป็นยังไง
เอาเหรอ
แล้วไปดาวเพิ่มที่ original ของเขาคือที่เกาหลี
ใช่เกาหลีเลย
แล้วรู้เลยว่าน้ำยาเขาดีไง
ซึ่งมันดี
เออ
มันดี
ทุกวันนี้กว่าเป็นเป็นเดือนกว่าจะคลายครับ
เออเหรอ
เออ
ใช่ผมสระ
ดีนะ
ผมสระรูดทุกวันเลยฮะ
แล้วเทพย่านไหนที่เราไปขอพร
อะไรนะครับ
เทพย่านไหน
ย่านอ่ากังนัมคลินิกกังนัมคลินิกกังนัมคลินิก
ใช่กังนัมคลินิกเลยครับ
เราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
ในฐานะที่เราแบบผูกพันกันมาสนิทกันมาพอเห็น หน้าของพี่เขาเรารู้สึกว่ามันมีความหล่อขึ้นเปล่งประกายไม่เหมือนที่ชาวเน็ตบางคนบางส่วนที่เขาวิจารณ์ไหม
ว่าเขาหล่อนะ
เออ
ผมว่าเขารู้เขาเป็นคนที่รู้ตัวเองมากๆ เพราะเขาเป็นคนแบบว่าคอยแบบสังเกตตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผมมั่นใจมากๆเลยว่าการที่เขาไปไปไปขอพรครั้งนี้อะกลับมายังไงก็คือ
เหมือนเดิมมีแต่คนบอกว่าผมหล่อเหมือนเดิม
เป๊ะ
เออ
มันจะหล่อเหมือนเดิมยังไงหล่อขึ้นกว่าเดิมสิ
เออ
แค่เพิ่มเพิ่มได้อีกมุมหนึ่ง
เออ
อ๋อ
แต่ก่อนนี้ผมจะต้องยืนอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ได้หมดเลยครับ
แต่มันก็ยังดูโครงก็ยังเป็นเราอยู่
ใช่ยังคมยังเท่เหมือนเดิมเลย
แต่ผมว่าดีใจที่เขาได้ไป
ไม่ได้ไปทำอะไรเพิ่มมาครับ
เพราะว่าเพราะว่าความรู้สึกจริงๆอ่ะคือเขาว่าเหมือนเขาว่ามีปัญหาตรงตรงช่วงกล้ามเนื้อตาตรงนี้ด้วย
ใช่ คือปัญหาหลักๆอ่ะไม่ใช่ตาตรงนี้แต่ว่ามันคือกล้ามเนื้อตาที่แบบตรงนี้ด้วย
ใช่
อ๋อ
ผมมาสู้แสงไม่ได้กระพริบตาถี่แล้วก็คิ้วกระตุกไม่หยุดเลยเพราะว่าจะมีเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมี artwork อันนึงปล่อยไปเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเลยคือ ช่วงเดือนที่แล้วเนาะเราถ่ายซีรีส์ด้วยถ่ายถ่ายงานพรีเซนเตอร์ด้วยแล้วก็มี fan meet ด้วยแล้วก็มี fan meet กับ benefit ซึ่งมันต้องแบบถ่างตากับใช้ตาเยอะมากแล้วก็
อืมใช่
มันกลายเป็นว่าเราพักผ่อนน้อยแล้วผมไปหาหมอมาเขาบอกถ้าสามวันเจ็ดวันไม่หายกลับมาหาอีกซึ่งจริงๆแล้วมันผ่านไปเป็นเดือน
อืม
เป็นเดือนที่ผมไป fan meet แล้วแล้วคิ้วอ่ะมันกระตุกจนคนเห็นเลยครับว่ามันว่ามันกระตุกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า
อืม
ไม่ได้แล้วต้องพักผ่อนทีนี้ถือโอกาสพักผ่อนมันก็เลยถือโอกาสอะไรหลายๆอย่าง
หลาย ๆ อย่างเลย
ใช่เพราะเดี๋ยวมันก็ปีหน้าก็คงไม่ได้คิดว่าจะมีเวลาไปพักอะไรแบบนี้
ก็เลยขอพรซะเลยทีเดียวให้จบ
ใช่ ใช
แต่หลายคนก็เข้าใจว่าเราไปทำเพราะสาเหตุอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการพูดคุยกับแฟนคลับของเราว่าแบบที่ไปทำมาเพราะว่ามันมีปัญหาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
่
ผมว่าแฟนคลับรู้อยู่แล้วเพราะว่า
อืมรู้
มันเป็นมันเป็นช่วงที่แบบเราเราต้องพักบ่อยขึ้นแต่ก่อนเราลุยงานอย่างแฟนคอนแรกอ่ะเราเราไม่ไม่หยุดเลยอ่ะแต่นี้มันกลายเป็นว่าเราต้องต้องพักบ้างต้องหยุดบ้างเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆมันกลายเป็นว่า ผมกลัวว่ามันจะไปโดนเส้นประสาทเราหรือเปล่าไม่รู้อะเพราะว่ามัน
อ่าเข้าใจ
มันเป็นเรื่องแถวเนี้ยมันน่ากลัวพี่
มีอะไรจะขอบคุณน้องเขาไหมครับที่ออกมาปกป้องแทนเรามันเดือดแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
ผม appreciate อยู่แล้วผม appreciate อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เบื้องหน้าหรอกเบื้องหลังอ่ะเขาคุยกับเราแล้วเขาเป็นคนที่คือผมเป็นคนที่มีอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยออกมาบอกใครอ่ะเพราะว่ามันแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนที่เก็บอ่ะเข้าใจไหมแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่รับรู้ได้แล้วเรารู้สึกว่าเขารู้แล้วด้วยนะเขาทำให้เราคลายแล้วด้วยแต่เขาก็ยังไปพิมพ์อะไรแบบนั้นอีกซึ่งแบบเออก็รู้สึกขอบคุณ
ไม่น้อยใช่ไหมครับ
ไม่น้อยมันมันถามว่ามันผมมาเข้าใจเหมือนที่ผมบอกไปว่าคำสัมภาษณ์ที่แล้วว่าโหคนไม่เคยเห็นหน้าผมอะเห็นรูปหล่อๆแล้วก็ไปเห็นวันนั้นเนาะที่มันมันบวมอะคนมันก็จะต้องคิดอยู่แล้วว่าเอ้ยทำทำไมหน้าเก่าดีอยู่แล้วซึ่งผมว่ามันเป็นความหวังดีของเขานะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจแต่วันนี้ถ้าถ้าเห็นแล้วถ้าถ้าอยากถ้าอยากดูอะไรก็สามารถติดต่อได้ตู่อ้ารับทำหน้านะครับเอ้ย
สำหรับ อ่า
โอ้ใหม่แล้วเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวพาเอา
บริษัทใหม่เหรอ
บริษัทใหม่บริษัทใหม่แซวเล่นแซว
เปิดบริษัทใหม่แล้ว
อ่า
เล่น
เออ
เออ
โอเคขอบคุณครับ
อ่ะโอเคนะขอบคุณครับขอบคุณพิเศษครับลูก
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตไหน
อ่ะคู่กันนะฮะถอยหลัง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 โอเคอ่ะกล้องนี้นะกล้องนี้นะหนึ่งสองโอเค
อ่าพี่ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอตั้งนิดหนึ่งนะคะโอเคหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะโอ้ใหม่คุณนับมือเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคมาทีนะครับหนึ่งสองสาม
อาตาอาตาหัวอ่ะ ต้าหัวก็ต้องนี้เลยจ้า
ถ้าหัวรถขยับ
ขยับเลยจ้าหัวไม้พี่ชมจ้าเปลี่ยนท้ายพี่หน่อยจ้าอ่าใหญ่ทั้งเข้าหัวใจซีรีส์เลย
ขอเดินขอด้วยนะจ๊ะ